สวัสดีวันที่สามที่อังกฤษ วันนี้เราก็ตื่นมาพลอยตื่นตั้งแต่ตีห้าแต่อุ้มว่าอุ้มเพิ่งตื่น แต่ตอนนี้อุ้มลงมากินข้าวกัน ไม่ใช่กินข้าวหรอก อาหารเช้าวันนี้เป็นซีเรียลกับนม อร่อยดีนะ ชีวิตก็คงอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่ากินอยู่อย่างประหยัด อร่อยด้วย แต่วันนี้เรามีสมาชิกใหม่ แมวตัวที่วันก่อนให้ทาโร่ไปกิน แมวอังกฤษที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องด้วย มันน่ารักดีนะ
คุยกับแมว
ใช่ไหม เองชื่ออะไรอ่ะ
เองเหรอ
ฮะ ไม่รู้อีก นั่น เป็นแมวขี้อ้อนที่มันมุดเข้ามาเองตาม
เฮ้ยอุ้มเอามันออกไปดิ
ซอกประตู เอามันออกไปยังไงล่ะ
มันคอเคลียร์ไม่ชอบ
ตอนนี้พลอยกำลังเป็นแม่บ้านล้างหม้อ
หม้อเมื่อวาน
หม้ออะไร
หม้อข้าว
ที่
ติด
ที่กินไม่ได้นั่นเอง มันเดินไปเดินมาใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปจัดการกับมันก่อนนะ ด้วยความที่เราเป็นคนดีนะ เราก็โยนอีเม็ดซีเรียลอย่างแพง ซีเรียลอังกฤษ ให้แมวอังกฤษกิน แล้วไง มันก็ไม่กิน เพราะว่ามันอยากกินทาโร่ อุ้ย เหยียบเลย มันอยากกินทาโร่ถูกๆของประเทศไทย แมวโง่ปะเนี่ย สงสัยมันจะไม่ค่อยสติไม่ค่อยจะดี เราอยากกินของแพงไอ้นี่อยากกินของถูก แต่ว่าคิดว่าทาโร่ไทยคงมันคงไม่ค่อยเคยกินอ่ะ มันก็เลยมีคุณค่าทางสารอาหารมาก ตอนนี้มันก็เลยพยายามจะหาบ้านอื่นที่มีอะไรให้มันกิน ไม่รู้เมื่อเช้ามันมาได้ยังไงเนี่ย ผ่านรู รูแค่เนี้ย รูห้องครัวไม่รู้ใครเปิดเอาไว้เหมือนกัน มันก็กระโดดเข้าไปได้ ตอนนี้ตั้งชื่อมาแล้วว่าชื่อคิตตี้ แมวอังกฤษเนี่ย จากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยขนมันค่อนข้างจะยาวเพราะว่าปกคลุมความหนาว ช่วยป้องกันความหนาวได้ อืม มีใครลงมาแน่เลยอ่ะ ดูสิ เอ๊ะใช่ละ เจ๊พลอยนั่นเองอยู่ในบ้าน
ทำอะไรอ่ะ
เราล่อมันออกมาได้แล้ว
เออไม่ออกอ่ะสามวันแล้วไม่อืดเลย
มาแย่แล้ว เราอืดทุกวันเลย ตอนนี้แมวมันกำลังหา เมื่อกี้เราให้มันกินซีเรียลมันไม่ยอมกินอ่ะ สงสัยมันจะชอบทาโร่ว่ะ ทาโร่มันเป็นปลาไง
แล้วถ่ายทำไมเนี่ย
ที่ อังกฤษก็ไม่มีปลากิน
นี่มันไปไหนล่ะ
ไปหาบ้านอื่น
รอ
อืม เมื่อกี้มันวิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อีไม่ออกอ่ะเซ็งว่ะ
พลอยอื่นไม่ออกอ่ะน่าสงสารจังเลย ชีวิตก็เลยเศร้าสร้อย <laughs> ตอนนี้กำลังอยู่บนรถบัส หนึ่งจุดแปดปอนด์น่ะ แพงมาก
ไม่แพงเท่าไหร่นะแต่ก็ นิดนึงอ่ะ
ๆ นิดนึงเนาะ
ถูกกว่ารถไฟไปลอนดอน
เออ ใช่ ก็เดี๋ยวเราก็เลยวางแผนว่าเดี๋ยวตอนเช้าเราจะ เดินเอาละ ใช่ น้องทราย จับเวลาหน่อยดิ พลอย
ไม่ไปไม่ได้เป็นสปอร์ตพอ
เรากำลังจะไปไหนอะคะ
มั่วค่ะ
เราต้องเดินอ้อมลงไปข้างล่างแน่เลยอะ
ไม่แต่ทะลุข้างในค่ะ
ไหนอะ
ข้างในข้างในแบบทะลุเป็นไง
อ่ะไปเดิน
เพราะว่าไปเยอะ
อ้อมตรงนี้ก็เข้าได้แต่ต้องลงไปข้างล่าง คือตอนนี้เรามาถึงมหาลัยตอนแปดโมงสี่สิบห้าแล้วขึ้นไป contact ตรง Student Center เขาบอกว่า ให้มาใหม่ตอนเก้าโมงเพราะว่ายังไม่เปิด เราก็เลยไม่มีอะไรจะทำกันตอนนี้ นี่คือไปหน้ามหาลัยมีพลอยอยู่ ปะ
จะเริ่มเรียนแล้ว
อันนี้คือตึกที่เราจะเรียนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
ห้องน้ำเหม็นน่ะไม่ชอบ
เป็นตึกห้องน้ำเหม็น เรากำลัง ลองทัวร์มหาลัยดู ตรงนี้คือตรงไหนก็ไม่รู้แต่ลงไม่ได้แน่นอน
อะไรคือตึกไหนอ่ะ เรียนจบค่ะจะได้ใบทำงานที่นี่เลย เขาให้สอบใบ
จริงเหรอ
ไลเซนส์
ดีจังเลยว่ะ
ก็เลยแบบแล้วอยากไปร้อนร้อนที่หลังผ่านมา มีคนคุยกัน
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเมือง เพื่อที่จะมาหาร้านอาหารจีนกิน
ในร้านอาหารจีนวะ
เรายังคงเดินไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาร้านอาหารจีน
เฮ้ยหันหันมาออกอยากจะพูดกับเอิญอ่ะ เอิญเมื่อไหร่เอิญจะมาอยากจะฝากซื้อของอ่ะ
อ่ะพูดอะไรกับน้องปั่นหน่อยแล้ว
เออตลกแล้ว
น้องทรายได้มีบีบีใช้แล้ว
ทรายมันบ้าเนาะ เออเออไป เป็นเด็กโรคจิต
ก็เลยอยู่กับพวกเราได้นั่นเอง
โรคจิตเหมือนกันเอ๊ะอันนี้อะไรอะ
เออ
fish and chips อะ เอาว่า เป็น take away
เออ กินบ้างกินบ้าง
หรอ
เฮ้ยนี่มีร้านนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
เนี่ยเนี่ย Grill and Coffee อ่ะ เฮ้ยนี่เหมือนร้านอาหารจีนเลยว่ะ เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่เราไม่เคยมา เนี่ยร้านเนี้ย
Summer and สิงโตนี่คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะไม่รู้ถามอู้เที่ยว
เรายังคงงงๆอยู่แถวนี้เพื่อหาร้านอาหารกินต่อไป ทำไมเมืองนี้มันใหญ่อย่างนี้เนี่ย
หัวทองหมดแล้วค่ะ
ทำไมเมืองนี้มันใหญ่อย่างนี้เนี่ย แล้วเราจะมีอะไรกินกันไหมเนี่ยสรุป ไหนวะร้านอาหารจีน เฮ้ย
อืมถ่ายยังอ่ะ ถ่ายยังหรอ โอ้ยอุ้มอย่างนี้อ้วนมากย้อนแสงด้วยอ้วนสุดๆเสื้อสีฟ้า
ทำไมวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ร้านอาหาร
คนนี้คือใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แพงอีกแล้วอ่ะ
แพงเหรอ
อืม
เมื่อวานอะเพราะเราสั่งก็เลยได้ถูก เฮ้ยเราต้องไปหาร้านอาหารจีนนะเพราะเราชอบมากเลย
ตอนนี้หลังจากอิ่มนะคะ เมื่อกี้กินแฮมเบอร์เกอร์ไป ราคา สองจุดสี่ ปอนด์ ก็มาเดินกันต่อ อันนี้เป็นถนนอีกสายหนึ่งที่อยู่ในเมือง เป็นแหล่งช้อปปิ้งเหมือนกัน ก็เหมือนเดิมคือตอนนี้ก็มีแค่คนไทย สามคน อยู่ในนี้ คนไทยอ่ะ มีดิ เครื่องต้องแพง ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ เรากำลังจะเดินไปที่แบงค์ไปเปิดบัญชีกันสักทีนะ ไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่า ต้องไปลองดู วันนี้ดีใจมากเลยที่ได้ เจอ iPhone สี่ ตัวจริง ขอบอกเลยว่าใครที่กำลังแบบรออยู่นะเว้ยแบบ
รอเลยรอ
มันแบบเจ๋งมากอะ คือจากที่แบบ ที จี เอส ว่าว่ามันดีแล้วอะ มันแบบว่า iPhone สี่ นี่แบบ โอ้โห สุดยอดอะ คือภาพทุกอย่างแบบคมกริบอย่างที่สตีฟ จ็อบส์พูดเลย และที่สำคัญคือเวลากล้องหน้า
เช็ดล้างได้ปะ
ฮะ
ล้างได้ปะ
เฮ้ย อย่าพึ่งเลย
มันสกปรกอ่ะ
เออ ทำไป กล้องหน้าถ่ายรูปโฟกัส แล้วก็กล้องหลังจิ้ม แล้วก็แบบชัด มันชัดแบบโอ้ โอ้ยไม่รู้จะบรรยายไง อยากได้มากเลย ราคาสำหรับคนที่ถามนะ ราคาที่นี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบห้า ปอนด์ต่อเดือน ต้องติดสัญญาหมด ยี่สิบสี่ เดือน อันนี้ถามมาอย่างเดียวนะ คือของ T-Mobile เอ้ย ของอะไรวะ ของ โอ ทู ของ โอ ทู เออ แต่อย่างอื่นยังไม่ได้เดินดูว่าราคาเท่าไหร่บ้าง ก็โดยรวมแล้วถ้าใครแบบ ใครที่สนใจอยู่หรืออะไรเงี้ย ก็แนะนำจริงๆ สุดยอด อืม เดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว พลอยกำลังทำความสะอาดอีกแล้ว
เป็นโรคอ่ะ เนี่ยมาม่าเธอที่เธอทำไว้อ่ะ
อัน อืม ขอโทษนะ